สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง โรงงานทออวนเดชาพานิชจำกัด จังหวัดขอนแก่นค่ะ นำเสนอโดยหัวหน้ากลุ่ม นางสาวเนตรมณีภาษีและคณะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ หัวข้อการนำเสนอมีดังนี้นะคะ 1. ส่วนบทนำ 2. ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับสถานประกอบกิจการ 3. ส่วนแนวทางและมาตรการเชิงวิชาการเพื่อการพัฒนาปรับปรุงค่ะ
บทที่ 1 บทนำ ความเป็นมา บริษัทโรงงานทออวนเดชาพานิช จำกัด เป็นโรงงานชั้นนำแห่งหนึ่งในประเทศไทย ที่มีผลิตภัณฑ์สินค้าประเภทอวนจับปลา ภายใต้เครื่องหมายทางการค้า ถ้วยทองด้วยประสบการณ์มากกว่า 30 ปี เดชาได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ประเภทอวนและอุปกรณ์ทางการประมงที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อการส่งออก ทั้งนี้เรามีความปรารถนาที่จะพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง จึงมีการจ้างทีมวิจัยและใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยในการทำวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ควบคู่ไปกับประสบการณ์ในการผลิตของเรา ปัจจุบัน โรงงานทออวนเดชาได้ส่งออกผลิตภัณฑ์ไปยังหลากหลายประเทศทั่วโลก เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุด มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มศักยภาพในการผลิตเชือก เชือกเส้นใหญ่ เชือกเคเบิล หรือสิ่งที่มีลักษณะเป็นเชือกจุ่ม เคลือบ ฉาบหรือหุ้มด้วยยางหรือพลาสติก การผลิตแหหรืออวนที่ถักด้วยเชือก การผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเชือกหรือตาข่ายแห อวน เชือกจูงเรือด้วยเทคโนโลยีและเครื่องจักรที่มีความทันสมัย อุตสาหกรรมผลิตเครื่องมือจับสัตว์น้ำ นับเป็นอุตสาหกรรมหลักที่มีการลงทุนตั้งโรงงานผลิตอยู่ในจังหวัดขอนแก่นหลายแห่ง แต่ละโรงงานนะคะ ที่ดำเนินการผลิตเป็นอุตสาหกรรมผลิตขนาดใหญ่ ต้องการแรงงานผลิตในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวนมาก กลุ่มผู้ผลิตแหอวนจากต่างประเทศเป็นคู่แข่งขันรายใหม่ที่รุกตีตลาดแหอวนกับผู้ผลิตไทยโดยเฉพาะ เดชาพานิชอาศัยจุดแข็งในฐานะเป็นผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์ผลิตแหอวนมาก่อน พัฒนากระบวนการผลิตแหอวนให้มีความรวดเร็วทันต่อความต้องการในฤดูการจับสัตว์ในแต่ละพื้นที่ ทั้งพัฒนารูปแบบสินค้าให้ตรงกับความต้องการการตลาดกลุ่มต่างๆยิ่งขึ้น และทำให้ผู้ผลิตแหอวนไทยยังสามารถครองตลาดบนเหนือกว่าคู่แข่งขันต่อไปปรับตัวให้ทันโลกยุคใหม่ การตรวจเช็คคุณภาพของอวนจะมีอยู่ในทุกขั้นตอนตามกระบวนการข้างต้น วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อประเมินมาตรฐานคุณภาพของโรงงาน 2. เพื่อประเมินความปลอดภัยต่อการทำงานของเครื่องจักรเครื่องทอต่างๆ 3. เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อสุขภาพของคนงาน ส่วนสถานที่ประกอบการเป้าหมายนะคะ บริษัทโรงงานทออวนเดชาพานิช จำกัด เลขที่ 191 หมู่ 1 ถนนมิตรภาพ ตำบลสำราญ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
บทที่ 2 ข้อมูลเกี่ยวกับสถานประกอบการ บริษัทโรงงานทออวนเดชาพานิช จำกัด เป็นโรงงานแหอวนแห่งแรกที่ตั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่น ประกอบธุรกิจการผลิตเชือก เชือกเส้นใหญ่ สายเคเบิล หรือสิ่งที่มีลักษณะเป็นเชือก จุ่ม เคลือบ ฉาบหรือหุ้มด้วยยางหรือพลาสติก การผลิตแหหรืออวนที่ถักด้วยเชือก การผลิตผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเชือกหรือตาข่าย แห อวน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2519 โดยคุณวานิช เดชานุเบกษา ข้อมูลสวัสดิการ เบี้ยขยัน ขึ้นอยู่ตามการพิจารณาของบริษัท อุปกรณ์ safety สำหรับพนักงานที่ทำงานประจำที่โรงงาน จะได้รับสวัสดิการชุดยูนิฟอร์ม เพื่อความสะดวกในการทำงาน และความเป็นระเบียบเรียบร้อย ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพของพนักงานทุกคน เป็นการเฝ้าระวังโรคเสี่ยงที่เกิดจากการทำงาน กิจกรรมสันทนาการการกีฬา มีการจัดการแข่งขันกีฬา ฟุตบอล เซปักตะกร้อ เพื่อเป็นการสร้างสุขภาพที่ดีแก่พนักงาน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน กองทุนฌาปนกิจสำหรับพนักงานเสียชีวิต สหกรณ์ออมทรัพย์สำหรับพนักงานเดชาพานิช การดำเนินงานของสหกรณ์การพัฒนาและตรวจสอบ ประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านการเงินและการบัญชี แก่คณะกรรมการและสมาชิก ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มยิ่งขึ้น น้ำดื่ม จัดให้มีน้ำสะอาดสำหรับดื่มสำหรับลูกจ้าง ห้องน้ำ จัดให้มีจำนวนห้องน้ำพอต่อพนักงาน และมีการดูแลรักษาความสะอาด ให้อยู่ในสภาพที่ถูกสุขลักษณะเป็นประจำทุกวัน ข้อมูลการจัดบริการสุขภาพอนามัย 1. มีโครงการตรวจสุขภาพประจำปี โดยเชิญแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์มาตรวจสุขภาพพนักงานทุกคน 2. การมีห้องพยาบาลไว้ดูแลสุขภาพอนามัยพนักงาน เพื่อช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บให้ทุเลา ป้องกันไม่ให้อาการรุนแรงขึ้น เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการรอด 3. มีสวัสดิการในการตรวจสุขภาพในโรงพยาบาล กับพนักงานที่ต้องทำงานที่เสี่ยงอันตรายต่อชีวิตและสุขภาพ 4. มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลในโรงงาน ข้อมูลความปลอดภัย 1. มีจป.ระดับวิชาชีพจำนวน1คน ที่ได้แจ้งขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บริษัทโรงงานทออวนเดชาพานิช จำกัด 2. มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยดังนี้ โครงการฝึกอบรมดับเพลิงและซ้อมอพยพหนีไฟ เดชาแอโรบิก และโครงการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานประกอบกิจการ
บทที่ 3 แนวทางและมาตรการเชิงวิทยาการเพื่อการพัฒนาปรับปรุง ด้านความปลอดภัย การจัดการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ลูกจ้างมีส่วนร่วมโครงการฝึกอบรม ดับเพลิงขั้นต้นและการซ้อมอพยพหนีไฟ การทำงานเกี่ยวกับการป้องกันระงับอัคคีภัย ระบบป้องกันระงับอัคคีภัย สถานประกอบการควรจัดให้มีความเหมาะสมกับความเสี่ยง เช่น ในสถานที่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยอย่างร้ายแรงหรือปานกลาง นายจ้างต้องจัดให้มีเครื่องดับเพลิงแบบเคลื่อนย้ายได้ และระบบน้ำดับเพลิงพร้อมอุปกรณ์ประกอบ เพื่อใช้ในการดับเพลิงสำหรับสถานที่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยอย่างเบา ด้านอาชีวอนามัย มีการจัดกิจกรรมแอโรบิกทุกอาทิตย์ เพื่อสุขภาพของคนงาน ช่วยให้ร่างกายมีการเผาผลาญไขมันส่วนเกินเพื่อป้องกันโรคอ้วน เสนอแนะให้มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงงานปีละ1ครั้ง ช่วยให้พนักงานมีกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น พัฒนาสมรรถภาพร่างกายด้านความทนทานของระบบหัวใจ ปอด หลอดเลือด และเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ จัดให้มีห้องพยาบาลและพยาบาลประจำอย่างน้อย1คน ตลอดเวลาทำงานเพื่อตรวจรักษารวมทั้งจัดเตรียมยานพาหนะ พร้อมที่จะส่งลูกจ้างไปยังสถานพยาบาลได้ค่ะ และจัดสรรสัดส่วนพื้นที่ในการทำงานอย่างเป็นระบบ มียูนิฟอร์มเสื้อ เสื้อกั๊ก เสื้อกันเปื้อน ทางเดินกว้างขวางเพียงพอ สามารถเดินสวนกันไปมา 2-3 คนได้ มีการระบายอากาศและการขจัดกลิ่นควันและไอพิษ มีทางออกฉุกเฉินทางหนีไฟ มีระบบการป้องกันอัคคีภัยและอุปกรณ์ดับเพลิง มีแสงสว่างที่เหมาะสม มีการป้องกันระบบไฟฟ้าที่เหมาะสม เนื้อที่อำนวยความสะดวกแก่การซ่อมบำรุง บรรยากาศในโรงงานร่มรื่นดี มีต้นไม้รอบๆ เครื่องจักรมั่นคงยึดแน่นกับพื้น และจัดเครื่องจักรกลที่มีขนาดใหญ่ไว้ใกล้ทางออก จัดวางเครื่องจักรกลให้ใกล้แหล่งแสงสว่างธรรมชาติ จัดวางเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งชิ้นส่วนไว้ใกล้เครื่องจักรแต่ละเครื่อง สวิตช์ควบคุมการทำงานควรอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจากการยืนพิง หรือการกวาดมือสัมผัสไปโดนโดยบังเอิญ สวิตช์เมนใหญ่ที่ตัดไฟจากสายเมนควรติดตั้งในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจน บริเวณใต้โต๊ะควรปล่อยว่างโล่ง ไม่ควรเป็นที่จัดเก็บเศษวัสดุชิ้นงานที่ไม่ใช้แล้ว รถยกหรือรถเข็นสามารถเข้าใกล้ด้านใดด้านหนึ่งได้เพื่อประโยชน์ในการขนส่งชิ้นส่วนงานซ่อมบำรุง สมาชิกกลุ่มของพวกเรามีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวรุ่งรัตน์ กาลปัก 2. นางสาวศุภกานต์ อุนารัตน์ 3. นางสาวจิรภา พันแดง 4. นางสาวกานต์ชนิตประดิษฐ์ 5. นางสาวปิยภัทร รุ่งเรือง 6. นางสาวนิรชาชมพู 7. นางสาวณิชาภา ศักดิ์เข็มหาญ และนางสาวเนตรมณี ภาษี กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ